สวัสดีครับ ผมชื่อ T-rex นะครับ นี่ T-rex สาวๆมาจีบอยู่ T-rex T-rex ไอเด็กดื้อ เป็นไร T-rex หนุ่มน้อยวัย 15 เดือนนะครับ มีสาวๆมาจีบอยู่ <laughs> เป็นไร T-rex เป็นไร